อ่าไหนๆก็พูดแล้วนะคะ ก็เริ่มพูดไปเลยยาวๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบต่อมพูดกำลังออกทำงานนะคะ ก็คือแบบว่า อ่ามีช่วงหนึ่งอะที่ Popkin อะเป็นแบบหัวเข่าอะหัวเข่าอะหมอก็บอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมอย่างเงี้ยข้อเข่าเสื่อมตอนนั้นอายุสามเอ็ดเองหมอบอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม Popkin ก็ ฮะใครอะไรเออเราอายุสามเอ็ดอะเราเป็นข้อเข่าเสื่อมได้ไงอะเขาลงมาเลยว่ามันในใบแพทย์อะลงมาในใบแพทย์มาเลยว่า Popkin อะเป็นข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างอะแล้วก็ให้หยุดงาน อะไรอะหนึ่งวันสองวันอะไรเงี้ยเขาลงมาเลย แล้ว Popkin ก็ โอ้โหระบุระบุโรคอาการมาขนาดนี้เลยเราเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วถามว่าแล้วเราจะหายไหมเขาบอกว่าต้องผ่าผ่าเท่านั้นถึงจะหายข้อเข่าเสื่อมอะแล้วก็โอ้ตอนนั้นน่ะจิตตกเลยอะแบบคิดว่า ตายแล้วกูต้องนอนรถเข็นหรือเปล่าไอ้ Popkin ก็แบบไม่ยอมไม่ยอมเราจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เราจะเป็นง่อยไม่ได้เราง่อยนะง่อยนะนี่มันคือง่อยเลยนะแล้วก็ไม่เอาแล้วก็มาเลยมาถึงบ้านเราเต้นเลยออกกำลังกายออกกำลังกายทุกวันเลยแล้วปวดมันก็ปวดมากนะปวดข้อเข่าสองข้างมันบวมเลยนะแต่เราก็หืมกัดฟันอะกัดฟันสู้เอาเราก็เต้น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 ทุกวันเลยเต้นทั้งวันทุกวันทำแบบนั้นทุกวันเต้นจนข้อเข่าหายเต้นจนข้อเข่าเสื่อมหายอะเอาดิแล้วก็ไปทำงานไปทำงานโรงงานเลยไอ้มันก็อาการมันก็ดีขึ้นจากตอนที่แรกอะมันขึ้นบันไดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้มันบวมหมดเลยแค่เดินขึ้นบันไดยังไม่ได้เลยอะ แล้วก็อ๋อพอไปก็เต้นเต้นเต้นจนแบบมันมันรู้สึกดีขึ้นมันรู้สึกว่ามันสามารถที่จะโยกหัวเข่าได้หัวเข่ามันก็หายบวมมันไม่บวมละ มันก็เหมือนว่าอาการดีขึ้นอะอาการมันดีขึ้นจากการที่เราออกกำลังกายอะแล้วเราก็เลยไปทำงานไปทำงานโรงงานอะไปวิ่งตามลายอะวิ่งแบบทำงานวิ่งอะมันต้องทำเร็วใช่ไหมเราก็ทำไปวิ่งไป หายเฉย ไอ้ข้อเข่าเสื่อมมาที่หมอระบุใบแพทย์ คุณเป็นข้อเข่าเสื่อมอะหายเฉยเลยเอ้า เอ้า ทำไมหายได้อะข้อเข่าเสื่อมจริงๆมันต้องหายไม่ได้ใช่ไหมนี่หายเฉยหายจากการที่เราอะออกกำลังกายทุกวันแล้วเราก็ไปทำงานโรงงานเราหายไปโดย หายไปเองโดย ไม่ต้องหาหมอไม่ต้องกินยาไม่ต้องทำอะไรเลย มันอยู่ที่ใจทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรานะว่าเราอะจะยอมแพ้หรือไม่ยอมแพ้ถ้าเป็นคนแบบว่าอุ้ยยอมแพ้แล้วกูกูเป็นง่อยกูก็ง่อยกูนอนแม่งเลยเงี้ยก็คือแบบก็คงไม่หายอะอันนี้เราไม่เราไม่ยอมไงเราเราจะพิการไม่ได้เราไม่ยอมเราก็ขึ้นมาออกกำลังกายไปโยโยโยมันก็ปวดอะแต่เราก็ทำอะจนมันหายอะ อะ แบบนี้จะให้ทำไง สรุป เชื่อได้หรือไม่ได้